ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง Ekkalak fram นะครับวันนี้พบกับผมอาจารย์นิ้งเช่นเดิมนะครับวันนี้เราก็มาพูดคุยกันนะครับในวันสบายๆวันนี้อากาศดีนะครับตอนนี้แหละที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะแต่อากาศยังครึ้มอยู่เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้เราย่างเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันก็เรื่องเกี่ยวกับหน้าฝนนั่นเองนะครับบางคนถามว่าหน้าฝนเนี่ยมันมีข้อระวังหรือข้อจำกัดหรือข้ออะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับเอาผมเคยทำหน้าร้อนไว้แต่หน้าฝนผมไม่แน่ใจว่าทำไว้แล้วหรือยังนะครับวันนี้เรามาซ้ำเติมกันที่หน้าฝนแล้วกันนะครับก็ตอนนี้วันนี้วันที่ 28 นะครับพฤษภาคม 2566 ซึ่งกรมอุตุบอกว่าเราเข้าสู่หน้าฝนก็ยังเป็นทางการนะครับผมอยู่สมุทรสาครนะครับตอนนี้ฝนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เขาบอกว่าวันนี้พายุเข้า 4 วันติดนะครับถึงสิ้นเดือนแต่ณตอนนี้คือแค่ครึ้มๆเมื่อกี้ลงเม็ดมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ได้ตกมากเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องการปลูกผักในหน้าฝนและกันเรามีข้อระวังหรือข้อป้องกันหรือข้ออะไรที่เราต้องคอยดูยังไงบ้างนะครับเริ่มจากที่หนึ่งหน้าฝนเนี่ยนะครับเราพูดถึงคนที่มีโรงเรือนก่อนสำหรับคนที่มีโรงเรือนนะครับก็คือไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับว่ามีโรงเรือนเนี่ยอย่างเงี้ยมีหลังคาพลาสติกด้านบนมีสแลนมีอะไรต่างมีโครงสร้างที่เป็นโรงเรือนเนี่ยนะครับแน่ๆคุณไม่โดนฝนแน่ๆนะครับคุณก็ตัดปัญหาต่างๆออกไปได้เลยนะครับวันนี้เราจะพูดถึงคนที่ไม่มีโรงเรือนแล้วกัน นะครับคนที่ไม่มีโรงเรือนในการปลูกผักนะครับไฮโดรแบบในกล่องแบบนี้นะในกล่องน้ำนิ่งแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วมันไม่มีโรงเรือนเนี่ยแล้วถ้าฝนอยู่ในหน้าฝนน่าต้องทำยังไงนะครับหนึ่งเลยนะครับให้เราดูเรื่องของฝนที่มันตกลงสู่กล่องนะครับถ้ามันตกลงสู่กล่องแบบนี้นะครับมันเป็นไปได้ที่น้ำจะเข้ากล่องผักนะครับถ้าน้ำเข้ากล่องผักเนี่ยให้เราตักน้ำออกให้เหลือเท่าเดิม ตักน้ำออกให้เหลือเท่าเดิมนะครับระดับน้ำของเราเคยมีเท่าไหร่ถ้าฝนมันลงไปอย่างเงี้ยให้ตักออกให้เหลือเท่าเดิมนะครับอย่าลืมอย่าประมาทนะครับถ้าคุณไม่ตักออกปุ๊บสมมติว่าผักคุณ28วันประมาณนี้28 29วันปุ๊บเราเว้นช่องว่างรากผักไปแล้วใช่ไหมแล้วน้ำฝนมันตกลงไปใส่ปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเราไม่ได้ตักออกเพียงแค่วัน2วันเนี่ยรากเน่าทันทีเลยนะผักน็อกน้ำเลยน้ำมันระดับน้ำมันมากกว่าเดิมนะครับถ้าฝนตกใส่กล่องให้ตักน้ำออกให้เหลือเท่าเดิมนะครับ2นะครับกรณีที่ใบผักแบบเนี้ยใบผักสลัดพวกเนี้ยมันจะอ่อนถูกไหมเวลามันโดนฝนเนี่ยมันอาจจะหักได้นะครับถ้าฝนตกหนักๆถ้าตกปล่อยๆหรือเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับถ้าตกหนักนะครับ มันอาจจะทำให้ใบผักตรงนี้หักได้นะครับเราก็คอยระวังแล้วคอยดูแล้วกันถ้ายกได้ก็ยกถ้าหาอะไรบังได้ก็ดังถ้าฝนมันตกหนักๆนะแต่ถ้าไม่หนักไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ ข้อที่3คือโรคใบจุดโรคใบจุดเนี่ยก็คือน้ำค้างใบที่มันโดนฝนนะครับแบบเนี้ยที่มันตกใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วความชื้นมันอยู่บนใบผักเนี่ยนะครับแล้วมันโดนแดดเข้ามาตูมเนี่ยมันทำให้เป็นโรคใบจุดหรือน้ำความชื้นบนแปลงผักได้เยอะได้ทำให้เป็นโรคใบจุดได้เพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้ด้วยถ้าฝนหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บน้ำที่มันอยู่ในผักตรงเนี้ยนะครับถ้าเราเยอะเราก็ยกฝาโฟมแล้วเขย่าเขย่านิดนึงเพื่อให้น้ำมันไหลออกจากผักให้เร็วที่สุดให้มันเหลือน้ำที่บนใบผักน้อยมากที่สุดเวลาแดดออกปุ๊บมันจะได้ไม่มีความร้อนมาโดนสู่ผักแล้วก็เป็นน้ำที่ทำให้เป็นโรคใบจุดได้ควบคุมความชื้นบนแปลงผักให้ดีนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นแล้วนะครับก็สั่งซื้อเชื้อรานะครับมาฉีดป้องกันไว้ไม่ให้มันลามนะครับแล้วก็ใบไหนที่มันเป็นหนักๆเด็ดทิ้งเอาไปทิ้งไกลๆเลยใส่ถุงไปทิ้งในถังขยะไกลๆห้ามทิ้งในแปลงปลูกนะเพราะว่าสปอร์หรือว่าเชื้อมันอาจจะแพร่กระจายไปในบริเวณตรงนั้นได้นะครับต่อไปนะครับ ข้อที่ควรระวังข้อที่4นะครับในเรื่องของ ไรแดง ไรแดงที่มันอยู่ในน้ำตัวแดงๆที่เราเคยเห็นมันนอนนะครับไรแดงมันชอบมาอยู่กับมากับฝนเนี่ยเวลามันลงในกล่องปุ๊บพอน้ำในกล่องมันมีการผสมปุ๊บแล้วไรแดงมันจะเกิดเป็นเชื้อออกมาเป็นตัวเล็กๆๆต่างๆเราก็หาชนะช้อนออกเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือกรณีของคนที่ไม่มีโรงเรือนและอีกหนึ่งกรณีคือสำหรับคนที่เพาะในถาดเพาะเล็กๆออกมาผมลืมหยิบถาดมาให้ดูถ้าถาดเพาะที่เราเพาะออกมาปุ๊บแล้วฝนตกปุ๊บถ้าเก็บได้เก็บเข้าร่มก่อนนะเก็บหลบฝนก่อนเพราะว่าหนึ่งเนี่ยต้นอ่อนมันยังเล็กอยู่แล้วน้ำฝนที่มันตกใส่ฟองน้ำที่เราเพาะอยู่มันอาจจะทำให้ต้นเราหักได้หรือน้ำมันเต็มเกินไปแล้วมีปัญหาในการผักอาจจะตายได้ตรงนั้นในต้นเล็กๆนะครับแต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆเงี้ยโอเคไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่กรณีที่ฝนตกใส่กล่องแล้วน้ำเราที่เราต้องตักออกเนี่ยนะครับให้เราตักน้ำออกให้เหลือเท่าเดิมแล้วยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับยังไม่ต้องทำอะไรปล่อยเลี้ยงผักไปก่อนดูไปก่อนสัก 3-4 วันถ้าผักมีอาการโตปกติก็ไม่มีปัญหาไม่ได้มีอาการใบเหลืองแต่ถ้าผักมีอาการใบเหลืองให้เราเพิ่มปุ๋ยไว้กล่องละประมาณสัก5หรือ6 ซีซีหรือ7 ซีซีก็ได้แล้วแต่ขนาดของกล่องนะครับแล้วรอดูอาการสัก 2-3 วันเดี๋ยวผักจะกลับมาเขียวตามปกตินะครับไม่ต้องตกใจมันไม่ต้องเปลี่ยนทุกรอบบางคนพอฝนตกใส่ปุ๊บเทน้ำเปลี่ยนใหม่ตกน้ำเปลี่ยนโอ้ตายเลยวันๆไม่ต้องทำอะไรเลยเปลี่ยนแต่น้ำเนี่ยเพราะนั้นไม่ต้องอะไรแค่ตักน้ำออกให้เหลือเท่าเดิมอย่างเดียวพอนะครับก็อย่างที่ผมบอกแล้วถ้ามีโรงเรือนเนี่ยเราตัดปัญหาพวกนี้ออกไปหมดเลยแต่ถ้าเราไม่มีปุ๊บเราก็มาป้องกันด้วยวิธีการตรงนี้แทนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ปลูกโดยไม่มีโรงเรือนไม่มีอะไรต่างๆก็ป้องกันตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกับระบบน้ำวนที่เป็นระบบรางเนี่ยนะครับถ้าฝนมันตกใส่เนี่ยมันจะทำให้ค่า EC ในน้ำต่ำแล้วก็คอยเติมน้ำปุ๋ยเคยอะไรต่างๆคอยดูตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคที่หน้าฝนที่เราจะต้องคอยระวังนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็อย่างที่บอกแล้วว่าน้ำฝนเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรกับผักเรามากแต่ส่วนมากเนี่ยถ้ามันตกไม่ได้หนักมากเนี่ยผักเราสามารถล้อตามฝนได้นะครับมันก็จะหนีฝนได้ใบไม่ค่อยหักเท่าไหร่แต่ถ้ามันตกหนักๆหรือเม็ดใหญ่ๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็ต้องคอยระวังนิดหนึ่งต้องคอยเข้าไปดูนิดหนึ่งนะครับอย่าประมาทนะครับถึงแม้ว่าฝนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับหน้าฝนที่มันจะตามมาก็คือผักสลัดนะครับที่มันอาจจะยืดได้เพราะว่าแดดมันไม่พอนะครับแต่อย่างผมเนี่ยติดสแลนไปเลยนะถ้ามันไม่มีแดดเลยผมก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าสแลนมันติดตายตัวมันปิดเปิดไม่ได้แต่ถ้าใครทำปิดเปิดได้นะโอเคถ้าวันไหนที่ฟ้าครึ้มเราก็เปิดนะครับวันไหนที่ฟ้าแรงเราก็ปิดได้เพราะฝนตอนนี้มันไม่ได้ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับมันตกแค่เช้าใช่ไหมแล้วก็วันแดดก็ออกตามปกติแล้วค่อยไปตกทิ้งตอนเย็นคัดเป็นอย่างเงี้ยโอเคผักเราไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยแสงแดดได้ตามปกติเพราะกลางวันมันมีแดดให้แต่ถ้ามันครึ้มทั้งวันทั้งวันติดต่อกัน 3-4 วันเนี่ยนะครับไม่ต้องทำอะไรมากทำใจอย่างเดียวนะครับถ้ามันยืดก็ต้องปล่อยให้มันยืดไปเป็นธรรมชาติไม่มีแสงแดดอ่ะนะเราต้องการแสงแดดตรงนี้เนี่ยแต่มันไม่มีมันมีแต่ฝนตรงนี้แทนเนี่ยเราก็นะครับเป็นไปตามนั้นไปแต่ข้อดีก็คือว่าอากาศอุณหภูมิในโรงเรือนเนี่ยมันจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เพราะว่าด้วยฝนที่มันลงมาด้วยแสงที่มันไม่ได้แรงมากแต่ก็แลกกลับมาด้วยแสงแดดที่มันอาจจะไม่พอทำให้ผักยืดได้อันนี้ก็คือทิปของการปลูกผักในหน้าฝนยังไงถ้าเพื่อนๆ มีปัญหาสงสัยไงก็ส่งมาหาผมตรงนี้ติดต่อช่องนี้นะครับเขามีคำถามเลยนะอย่าลืมนะครับคอยดูเรื่องหน้าฝนให้ดีดูเรื่องโรคใบจุดให้ดีแล้วก็ดูเรื่องน้ำในกล่องให้ดีนะครับอย่าประมาทตักน้ำออกให้เหลือเท่าเดิมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรต่างๆเนี่ยส่งเข้ามาถามได้นะครับตรงนี้ที่เราให้ไว้นะครับแล้วก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะครับถ้าชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆหรือเทคนิคอะไรใหม่ๆเนี่ยเราจะมาให้ดูกันนะครับส่วนพลาสติกโรงเรือนนะครับเดี๋ยวนิดนึงนะครับพลาสติกโรงเรือนถ้าใครจะซื้อเนี่ยก็ซื้อพลาสติกที่ดีๆนะที่จะกันฝนยังไงเนี่ยพยายามดูพลาสติกที่มันเป็นโรงเรือนจริงๆอย่าระวังพลาสติกรองบ่อนะครับถ้าเป็นพลาสติกรองบ่อเนี่ยไปขึงด้านบนประมาณ 2-3 เดือนก็ขาดแหละนะครับดูร้านดีๆดูอะไรดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า ซื้อด้วยความไม่ประมาทนะครับอย่าดูที่ของถูกนะครับดูของที่มันใช้งานได้จริงแล้วก็ตรงตามสเปคของเราจริงๆแล้วกันโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้เท่านี้กันบ๊ายบายสวัสดีครับ